ช่วงนี้นี่ฝนตกรถติดน้ำท่วมด้วยนะครับตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับฝนตกหนักจริงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
น้ำท่วมรอผู้ว่ากทมคนใหม่เลยนะครับและไม่ใช่แค่ที่กทมครับที่เชียงใหม่ก็ฝนตกหนักเช่นกันครับ นี่ครับนี่คือที่เชียงใหม่นะครับบนถนนศรีวิชัยทางขึ้นดอยสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่ครับจะเห็นว่ามีเสาไฟเนี่ยโค่นล้มขวางถนนหนึ่งต้นรถที่ผ่านไปผ่านมาหลายคันเกือบจะเกิดอุบัติเหตุนะครับเนื่องจากว่าถนนลื่นแล้วก็ฝนตกตลอดทั้งวันคาดว่าดินอ่อนตัวครับทำให้เสาไฟที่เพิ่งนำมาปักลงดินมันโค่นลงมาแล้วก็พบว่ามีเสาไฟอีกหลายต้นมันโน้มเอียงเสี่ยงจะเกิดอันตรายดูสิฮะถ้ามันโค่นลงมาจะเกิดอะไรขึ้นอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบและแก้ไขต่อไป ไปต่อที่กำแพงเพชรครับ กำแพงเพชรหลังจากที่ฝนกระหน่ำครับพื้นที่อำเภอเมืองอย่างที่เห็นเลยครับโรงเรียนเพชรศึกษาครับน้ำท่วมโรงเรียนครับ บางจุดนี่เขาบอกว่าสูงกว่า 40 เซนติเมตรนะครับทำให้โรงเรียนต้องประกาศหยุดเรียนชั่วคราวคาดว่าวันนี้จะพยายามระบายน้ำออกให้ได้ทั้งหมดนะครับถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกลงมาซ้ำวันต่อมาก็น่าจะโอเคกลับมาเรียนได้ ขณะที่กรุงเทพมหานครครับเผชิญกับฝนตกหนักทั่วกรุงเลยครับ มีสภาพน้ำท่วมหลายที่ครับเป็นผลกระทบมาจากระบบประตูปิดเปิดระบายน้ำอัตโนมัติที่ลำรางหรือว่ารางอ้อรางแก้วในพื้นที่ซอยผลโยธิน 63 แยก 2 คือชาวบ้านเขาให้ข้อมูลมาแบบนี้ฮะ
ค่ะ
เขาบอกว่า จุดนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ติดตั้งระบบลูกลอยผิดและสูงเกินไป
อืม
ทำให้พื้นที่ตรงนี้ต้องรองรับน้ำฝั่งซอยสายหยุดน้ำมันก็เลยท่วมขังบ้านเรือนชาวบ้านเรียกร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับเข้ามาแก้ไขหน่อยครับแหมตอนนี้หลายคนก็บอกว่ากำลังจะเลือกตั้งผู้ว่ากทม เป็นปัญหาสุดคลาสสิกที่ไม่รู้ว่าเลือกใครเข้ามาแล้วจะแก้ได้หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นไปถามนายกก่อนแล้วกัน
ค่ะ อา ค่ะ
ระหว่างที่รอเลือกตั้งผู้ว่าครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็บอกถึงปัญหาน้ำท่วมกรุงเทพบอกก็เป็นแบบนี้ทุกครั้งเวลาหน้าฝนดังนั้นระบบระบายน้ำเนี่ยมันอาจไม่ทันเวลาเห็นใจคนกรุงที่อยู่กันอย่างแออัด
กรุงเทพมหานครเราค่อนข้างจะแออัดมากพอสมควร นะเพราะฉะนั้นระบบการระบายน้ำอาจจะไม่ทันเวลาในวันนี้ที่ก็ทราบดีอยู่แล้วว่ากรุงเทพมหานครเราค่อนข้างจะแออัดมากพอสมควร
ซึ่งเป็นปัญหาที่ทุกคนต้องมาแก้ไขครับ
นะเพราะฉะนั้นระบบการระบายน้ำอาจจะไม่ทันเวลาในวันนี้ที่มันตกเป็นปริมาณที่มากๆหลายมิลลิเมตร ในช่วงเวลาจำกัดผมเห็นใจคนที่อยู่กรุงเทพค่อนข้างจะแออัดนั่นแหละคือปัญหาที่ทุกคนจะต้องมาแก้ ทำยังไง ถ้าไม่แก้ในเรื่องนี้มันแก้อะไรไม่ได้ทั้งสิ้นเนี่ยผมบอกไว้เลย ก็ทราบ
นะฮะนายกบอกว่าเป็นปัญหาที่ทุกคนจะต้องมาแก้ทุกคนนี่ใครนะฮะ
อืม <laughs>
ก็คือแคนดิเดตผู้ว่าหรือเปล่า
คนที่กำลังจะมารับตำแหน่งผู้ว่าเนี่ยเดี๋ยวเลือกตั้งวันอาทิตย์นี้แล้ว
อ๋อ
แล้วก็ทีมงานทั้งทีมที่หาเสียงกันอยู่หรือเปล่า
สกอะไรก็ว่ากันไปนะฮะตอนนี้ที่ยังไม่มีผู้ว่ากทมครับนักข่าวก็ถามว่ามันจะทำให้เกิดสุญญากาศในกรุงเทพหรือเปล่านายกบอกว่ามีหน่วยงานที่ดูแลอยู่แล้วครับส่วนกรมอุตุครับประกาศเตือนครับ
อา
19-24 พฤษภาคมนี้ครับประเทศไทยมีฝนตกต่อเนื่องกับฝนตกหนักบางแห่งเพราะฉะนั้นระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากด้วยนะครับ
ค่ะ